ในที่ประชุมได้มีการรายงานผู้เดินทางจากปากีสถานนะคะมีการตรวจพบสายพันธุ์ Indian Variant เป็นรายแรกของประเทศไทย
หลักคิดนี้มาจากไหน นะครับโรงพยาบาลสนาม หลักคิดนี้มันมาจากหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตนะครับหลักที่เรียกว่าป้องปรามนะครับชื่อว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยยุทธวิธีเรียกว่าป้องปรามป้องปรามเนี่ย นะพอมียุทธการยุทธวิธีป้องปรามขึ้นมาเนี่ยก็จะมีตัวแปรตามขึ้นมานั่นหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสนามนะครับมาจากโรงพยาบาลสนามในยามสงคราม นะครับก็จะมีโรงพยาบาลสนามทำการช่วยเหลือประชาชนตามจุดต่างๆโรงพยาบาลสนามที่ผ่านมาก็ไปตั้งในค่ายทหารสถานที่ต่างๆที่จังหวัดจัดขึ้น ต่อมาเกิดการแพร่ระบาดในชุมชน นะครับโรงพยาบาลสนามจึงมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีการไปตั้งในชุมชน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก่อนที่จะไปประเด็นก็ฝากไว้พันนะฮะตอนนี้ สำนักข่าววิหกนิวส์นะฮะได้ปรับเรื่องของภาพสังเกตว่าภาพมันจะใสขึ้นภาพมันจะชัดขึ้นนะต้องปรับกล้องวิดีโอใหม่ปรับกระบวนการใหม่ นะครับที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีก็ปรับ title นะปรับ jingle ใหม่คราวนี้ก็ปรับภาพใหม่ให้มันสดใสขึ้นเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ภาพลักษณ์ให้มันเข้ากับยุค new media หรือสื่อใหม่ฮะมีข่าวสั้น ต่างประเทศ short news ต่อไปก็จะมีข่าวในประเทศสำหรับช่อง A Channel ก็เป็นเครือข่ายของวิหกนิวก็จะมีการอ่านข่าว เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรายวันสำหรับในประเทศนะช่องวิหกนิวนะต่อไปก็จะมีนอกจากข่าวต่างประเทศเป็น short news แล้วนะครับ ก็จะเป็น short news ในรูปแบบของการอ่านข่าวเพิ่มเติมฮะที่กำลังปรับตามเวลา นะครับจากนี้ไปก็เป็นกลยุทธ์การสื่อสารนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของ Vlog ตอนแรกก็จะมีทีมงานทำอีกช่องหนึ่งชื่อว่า V Channel ตอนนี้ก็มีอยู่นะครับแล้วก็ผมก็ไปทำเพิ่มเติม ขึ้นมาก็เปลี่ยนไปกึ่งวิชาการกึ่งคลายเครียดนะไปตามจุดต่างๆนะครับที่ปลอดภัยนะครับในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดนะเพื่อที่จะให้หุ้นส่วนที่อยู่ที่บ้านบางคนก็กักโรคจะได้คลายเครียดกันบ้าง นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นนะโหวตมากันอันดับหนึ่งเลยคราวนี้หมอเหรียญทองก็จัดหนักเอาคืน นะครับ ผู้บงการแล้วก็คนที่ออกมาชุมนุมประท้วงนะครับต่อต้าน นะครับการตั้งรพ.สนามไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันครับ
ในที่ประชุมได้มีการรายงานผู้เดินทางจากปากีสถานนะคะมีการตรวจพบสายพันธุ์ Indian Variant เป็นรายแรกของประเทศไทยนะคะซึ่งวันนี้ทางกรมควบคุมโรคได้รายงานนะคะกรณีของหญิงไทยนะคะเป็นชาวไทยอายุ 42 ปี ตั้งครรภ์ 25 สัปดาห์ด้วยนะคะซึ่งมีภูมิลำเนาก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่ปากีสถานเดินทางมาถึงไทยตั้งแต่ 24 เมษายนนะคะก่อนเดินทางก็มีการแวะพักเครื่องที่ดูไบค่ะ และจาก ผู้หญิงเคสนี้นะคะเดินทางมาพร้อมบุตรชาย 3 คนค่ะอายุ 4 ปี 6 ปีและ 8 ปีเมื่อเดินทางมาตามระบบก็ได้รับการจัดสรรให้อยู่ใน State Quarantine โดยผู้หญิงท่านนี้นะคะก็อยู่ร่วมกับบุตรชาย 4 ขวบ บุตรชายอีก 2 คน 6 ขวบกับ 8 ขวบไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะวันที่ 26 เมษายนพบว่าการตรวจโควิดครั้งที่ 1 ผู้หญิงท่านนี้รวมทั้งลูกอายุ 4 ปีนั้นเป็นผลบวกก็คือยืนยันว่าติดโควิดนะคะขณะที่ลูกชายอีก 2 คนผลลบนะคะ 9 พฤษภาคมเพราะว่าเขาเดินทางมาจากปากีสถานทางกรมควบคุมโรคก็มีการเฝ้าระวังสายพันธุ์อินเดียก็ใช้วิธีตรวจ Whole Genome Sequencing นะคะโดยศูนย์โรคอุบัติใหม่ด้านคลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยก็พบยืนยันนะคะว่าเป็นสายพันธุ์อินเดีย B1617.1 นะคะก็เป็นการยืนยันอย่างที่พี่น้องประชาชนจะติดตามข่าวสารนะคะว่าสายพันธุ์อินเดียนี้มีการระบาดที่อินเดียตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ 2563 และตอนนี้เริ่มมีการรายงานไปยังปากีสถานบังคลาเทศและรวมทั้งเนปาลด้วยนะคะและนอกจากนี้เนี่ยประเทศทางยุโรปก็คืออังกฤษและเยอรมันมีรายงานสายพันธุ์อินเดียที่อเมริกานะคะและเอเชียมีรายงานแล้วที่สิงคโปร์ญี่ปุ่นและบาห์เรนด้วยนะคะตรงนี้ก็ทำให้ในที่ประชุม EOC ของกระทรวงสาธารณสุขโดยมีคณะท่านที่ปรึกษาเข้าร่วมประชุมด้วยนะคะวันนี้ก็มีการหารือกันว่ามีความเป็นห่วงในเรื่องของเชื้อกลายพันธุ์นะคะ
วันนี้นะครับการนำเสนอข่าวสารสำหรับโรคติดเชื้อโควิด -19 นั้นนะครับก็มักจะนำเสนอในมุมมองของยอดผู้ติดเชื้อสะสมที่มีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันนะครับวันนี้จึงอยากจะมานำเสนอมุมมองใหม่ๆนะครับนอกจากยอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นแล้วเรายังลืมไปถึงยอดผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันสูงถึง 26,000 กว่ารายในปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นจึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับลองไปรับฟังความรู้สึกของผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วนะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรและประทับใจกับการบริการและความทุ่มเทแรงใจของเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์อย่างไรบ้างครับ
คือเพื่อนมาจากกรุงเทพวันที่ 11 มารู้เอาคืนวันที่ 12 ว่าที่มาจากกรุงเทพคือมีคนเป็นโควิด ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็น ก็ละเลยไม่ได้ใส่แมสจนมาถึงวันที่ 15 มีอาการปวดหัว ตัวร้อน แล้วก็ เริ่มมีไอแห้งๆ จิตตกแล้วตอนนั้นคือคิดแล้วว่าตัวเองต้องเป็น ก็เลยขับรถมาโรงพยาบาลค่ายเพื่อขอตรวจวันที่ 16 ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งหมอโทรมาบอกว่าผลเป็นบวก พอรู้ว่าเป็นผลเป็นบวก ก็พยาบาลของโรงพยาบาลค่ายดูแลดีมากก็คือให้เรา ก็คือเตรียมตัวเพื่อที่จะไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราช มีหลักฐานออกมาให้ว่าเราหายแล้วค่ะ มีใบรับรองตัวนี้นะคะ ว่ารับรองว่าเราหายแล้ว จากที่รักษาอยู่ 14 วัน รวมๆก็ 15 วันนะคะที่รักษาก็คือมีใบยืนยันนะคะ แล้วก็มีวิธีการดูแลว่าต้องปฏิบัติตัวยังไง รู้ว่าเป็นอย่าปิดบังทำลาย บอกให้หมดว่าไปที่ไหนไปทำอะไร รับเชื้อมาจากไหนคือให้บอกให้หมดเลย เพราะว่าจะเป็นแนวทางที่ดีเพื่อที่จะได้มีการรักษาถูกต้องกำลังใจก็คือโรคนี้คือเป็นโรคที่ต้องการกำลังใจมากที่สุด เพราะว่าเป็นโรคที่ใครเยี่ยมไม่ได้ ขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลหนูมาเป็นอย่างดี คือจะเอาไม่รู้จะเอาคำพูดไหนออกมาพูดอะค่ะ ได้แต่พูดว่าขอบคุณค่ะที่ดูแลนะคะ ทุกวันนี้หนูหายแล้ว หายเป็นปกติแล้วนะคะ
อยากจะฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ คือกาดอย่าตกนะครับ นอกจากกาดทางด้านร่างกายแล้วที่เราจะต้องป้องกันนะครับ การใส่แมสก็ดี การล้างมือก็ดีแล้วนะครับ ยังมีอีกกาดหนึ่งนะครับ ก็คือกาดทางด้านจิตใจนะครับ เราจะต้องมีกาดทางด้านจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ มีสตินะครับ ในการที่จะยับยั้งชั่งใจนะครับ ไม่ให้เราเพลิดเพลินหรือสนุกสนานนะครับ ไปในสถานที่ต่างๆ ที่เป็นสถานที่เสี่ยงนะครับ ขอให้งดในช่วงนี้นะครับ สถานบันเทิงต่างๆ หรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ หากห้ามใจไว้ก่อนมีสตินะครับ อยู่บ้านนะครับ ใส่แมสอยู่ห่างล้างมือนะครับ ขอให้ทุกคนห่างไกลจากโควิดครับ ขอบคุณครับ
หมอเหรียญทองฮะได้โพสต์ข้อความ นะครับใน Facebook ของตนเองฮะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมกุฎวัฒนะ นะครับได้โพสต์ข้อความนะครับบอกว่าเตรียมเอาผิดกับ ผู้ค้าแม่ค้า นะครับที่ทำผิดกฎหมายนะโดยหมอเหรียญทองได้ส่งทีมสืบสวนจาก องค์กรเก็บขยะแผ่นดินนะครับเพื่อทำการสอบสวนร้านค้าที่ลุกล้ำถนนซอยแจ้งวัฒนะ 14 ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกต 5 ข้อนะครับ 1 มีการจ่ายส่วย รายเดือนของร้านค้าผิดกฎหมายซอยแจ้งวัฒนะ 14 ขอเร่งด่วนร้านค้าที่ประชิดแนวรั้วของ ครอบครัว รุจิระวงศ์ก่อนนะครับนะฮะ นั่นจ่ายให้กับใครเขตหลักสี่มีส่วนได้เสียหรือไม่ทั้งนี้นะครับย้อนหลังแล้วนำมาเผยแพร่นะฮะ ต่อสาธารณชนและสื่อมวลชนนะครับ 2นะครับประมาณการรายได้ของร้านค้า ผิดกฎหมาย ขอเร่งด่วนร้านค้าที่ประชิดแนวรั้วของรุจิรวงศ์ก่อนมีรายได้จากการขายที่อยู่ในหลักเกณฑ์เสียภาษีหรือไม่ เข้าอยู่ในหลักเกณฑ์ต้องเสียภาษีหรือทีมงานของผม จะรายงานไปยังสรรพากรในพื้นที่ให้ดำเนินการทางกฎหมายให้เรียกเก็บภาษีย้อนหลัง เจ้าของร้านค้าทุกราย นะครับทั้งนี้จะ <coughs> เร่งด่วนทางร้านค้าเป็นเจ้าของรถปิกอัพนิสสันสีขาวหมายเลขทะเบียนถอฐานถอถุง2644นะครับ และร้านขวบคุณปอซึ่งเป็นลำดับเร่งด่วนที่สุดนะครับ 3. น้ำประปาไฟฟ้าที่ร้านค้า ผิดกฎหมายนะครับก็มีการ เชื่อมต่ออย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ <coughs> นะครับแหล่งจ่ายน้ำนั้นสามารถขายน้ำไฟได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ 4. น้ำเสียจากร้านค้าผิดกฎหมาย สำนักเขตหลักสี่ปล่อยปละละเลยเพิกเฉยมาหลายปีได้อย่างไร <coughs> นะครับ 5. โรงเรือนของร้านค้าผิดกฎหมาย เหล่านี้สำนักงานเขตหลักสี่อนุญาตได้อย่างไร ทั้งนี้ผิดกฎหมายก็ปล่อยปละละเลยเพิกเฉยมาหลายปีได้อย่างไรนะครับ ผมขอข้อมูลสืบขององค์กรเก็บขยะแผ่นดินส่งเข้าไปรับรองว่าไม่ธรรมดาก็แล้วกัน นะครับช่วงนี้ร้านค้าประชิดแนวรั้วของครอบครัวรุจิระวงศ์นะครับต้อนรับลูกค้ารายใหม่ๆกันให้ดีนะครับนะพวกคุณเห็นแก่ตัว ปิดโอกาสการมีชีวิตรอดของผู้ป่วย นะครับหนักพวกคุณต้องรับกรรมจากสิ่งที่พวกคุณได้กระทำล่าสุดหมอเหรียญทองได้โพสต์ข้อความถึงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะครับว่าร้านค้า5ร้านได้บุกรุกล้ำที่ดินโดยระบุว่าเรียนผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เนื่องจากร้านค้าจำนวน5ร้าน ได้ประมาทนะครับได้ลุกล้ำพื้นที่ของบริษัท ร่วมมิตรวิศวกรรมจำกัดซึ่งเป็นที่ดินนะครับแนวตะเข็บที่ดินประชิดติดแนวรั้วบ้านของคุณประวิตร รุจิรวงศ์บริษัทร่วมมิตรวิศวกรรมจำกัดเป็นผู้จัดสรรที่ดิน หมู่บ้านเมืองทองนิเวศหรือเรียกว่าเมืองทองหนึ่ง ต่อมา บริษัทร่วมมิตรวิศวกรรม จำกัดได้ทำบัญชีเลิกนิติบุคคลไปแต่ทิ้งที่ดินไว้ร้างว่างเปล่าแนวเขตที่ดินดังกล่าวมีหน้ากว้าง ตลอดแนวบ้านของคุณประวิตร รุจิรวงศ์เป็นทรัพย์สินของพลเอกประเสริฐรุจิรวงศ์อดีตอธิบดีกรมตำรวจนะครับและอยู่ในกรรมสิทธิ์ของครอบครัวรุจิรวงศ์ทั้งนี้ครอบครัวรุจิรวงศ์ได้อนุญาตให้รพ.มกุฎเกล้ามกุฎวัฒนะนะครับ สามารถใช้ที่ดินดังกล่าวถูกต้องโดยเป็นนิติกรรมสัญญาระหว่างกัน ปัจจุบัน โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับกำลังเร่งดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินเพื่อเป็นโรงพยาบาลสนามระดับอันที่3นะครับที่มีเขต ขีดความสามารถระดับ ICU สนามนะครับเพื่อส่งต่อผู้ป่วยอาการหนักจำนวนมากๆไปแก่โรงพยาบาลทั่วไปทั้งรัฐและเอกชนทุกสังกัดส่วนราชการแต่ถูกร้านค้าจำนวน5ร้านที่ลุกล้ำที่ดินของบริษัทมิตรวิศวกรรมจำกัดซึ่งประชิดที่ดินแนวรั้วบ้านของคุณประวิตร รุจิระวงศ์ อันหมายถึงแนวรั้วโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินในปัจจุบัน เนื่องจากบริษัท นะครับ ได้เลิกนิติบุคคลไปแล้วแต่ที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินแนวตะเข็บประชิดแนวรั้วยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัท ร่วมมิตรวิศวกรรมจำกัดดังนั้นจึงเป็นช่องโหว่ให้สำนักงานเขตหลักสี่เพิกถอนและปล่อยปละละเลยให้มีการตั้งร้านค้าในพื้นที่ดินแนวตะเข็บนี้โดยสำนักงานเขต 4จะยกเลิกข้อกล่าวอ้างว่าติดแนวตะเข็บดังกล่าวไม่ใช่มีเป็นพื้นที่สาธารณะจึงไม่มีอำนาจจัดการได้จึงปล่อยปละละเลยมาช้านานกว่า30ปี กระผมขอเรียนว่าสำนักเขตหลักสี่จะกล่าวอ้างด้วยเหตุดังกล่าวไม่ได้ นะครับเพราะร้านค้าที่ประชิดแนวรั้วนั้นผิดกฎหมายอันเนื่องมาจากไม่ขออนุญาตก่อสร้างโรงเรือนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย กระทำความผิดปล่อยน้ำเสีย จากการปรุงอาหารไขมันจำนวนมากลงท่อระบายน้ำโดยไม่มีการบำบัด โรงเรือนร้านค้ามีลักษณะเป็นเพิง เป็นแหล่งอับเชื้อนะครับอันเนื่องมาจากสภาพแออัดที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับตามระเบียบในหลักอนามัยสุขาภิบาลโดยเฉพาะกิจการประกอบ การร้านค้าจึงเป็นแหล่งชุมชนของหนูซึ่งเป็นพาหะของโรคจำนวนมาก อีกทั้งร้านดังกล่าวยังได้ขยายขอบเขตลุกล้ำเข้ามายังเส้นทางถนนซอยแจ้งวัฒนะ 14 ดังนั้น ถึงแม้ที่ดินดังกล่าวจะไม่ใช่พื้นที่สาธารณะแต่เมื่อร้านดังกล่าวกระทำความผิดกฎหมายอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องแล้วสำนักเขตหลักสี่จะต้องดำเนินการบังคับใช้กฎหมายจะต้อง หากเพิกเฉยปล่อยปละละเลยไม่ได้ทั้งนี้ยังมีข้อมูลว่ามีการรับส่วยผลประโยชน์จากการเพิกเฉยปล่อยปละละเลยของเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตหลักสี่จากการที่เข้ามาอย่างล่าช้า กระผมจึงเรียนผู้ว่ากรุงเทพมหานครมาด้วยความเคารพขณะนี้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะถือเป็นผู้ได้รับสิทธิตามกฎหมาย จากครอบครัวรุจิรวงศ์นะครับให้ใช้ที่ดินดังกล่าวโดยจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่จะเข้ามาส่งต่อผู้ป่วยอาการหนักในสัปดาห์หน้าดังนั้นถนนตลอดแนวจึงเป็นแนวจอดรถพยาบาลขนส่งผู้ป่วยโควิด -19 อาการหนักจำนวนมากจำเป็นจะต้องมีระยะห่างจากถนนนะครับเพื่อสร้างบนแนวตะเข็บที่ดินประชิดแนวรั้วโรงพยาบาลสนามสำนักงานเขตหลักสี่ปล่อยปละละเลยร้านค้าผิดกฎหมายเหล่านี้ให้ดำรงอยู่ด้วยสภาพร้านค้าที่แออัดไม่มีการ ระบายอากาศอย่างปลอดโปร่งนะครับมีสภาพอันเป็นลักษณะต้องห้ามการควบคุมการแพร่ โรคขัดต่อพรบควบคุมโรคพรบสถานการณ์ฉุกเฉินตามที่รัฐบาลได้มีการประกาศไว้แล้วขณะที่สำนักงานเขตหลักสี่เพิกเฉยต่อการปล่อยปละละเลย นะครับ ย่อมเป็นอันตรายต่อการควบคุม ดังนั้น กระผมจึงขอเรียนผู้ว่ากรุงเทพมหานครโดยโปรดเคลียร์พื้นที่ตลอดแนวรั้ว เพื่อเป็นแนวปลอดคนนะครับ สร้างระยะห่างบนที่ดินแนวตะเข็บของบริษัทร่วมมิตรวิศวกรรมจำกัดที่ประชิดแนวรั้วโรงพยาบาลสนามอีกตลอดแนวดังกล่าวตั้งโรงพยาบาลเพื่อขนส่งผู้ป่วยอาการหนักจำนวนมากที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 17 พฤษภาคม 2546 นะฮะจากนั้นหมอเหรียญทองก็ส่งทนายความไปแจ้งความดำเนินคดีเจ้าของปิกอัพสีขาวหมายเลขทะเบียน นะครับ266 2644นะครับกรุงเทพมหานคร ซึ่งเข้าใจว่าเป็นเจ้าของรถ นะฮะซึ่งเจ้าของร้านครัวคุณปอหรือร้านไก่ย่างผมต้องการทราบชื่อนามสกุลเจ้าของดังกล่าวที่บุกรุกปิดกั้นพื้นที่ขัดขวางโรงพยาบาลสนามมงกุฎวัฒนะ ได้รับสิทธิ์โดยชอบตามกฎหมายของเจ้าของที่ดินไกลเป็นจิตอาสาช่วยผมสอบข้อมูลที่อยู่เจ้าของรถคันดังกล่าวแล้วแจ้งให้ผมทราบทาง inbox ด้วยนะครับหมายเหตุนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแพทย์บุคลากรทางการแพทย์และพนักงานในสังกัด นะครับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะและบริษัทในเครือมากกว่า 1,500 ราย ร่วมกันต่อต้านไม่อุดหนุนซื้ออาหารร้านค้าที่กีดขวางอยู่ประชิดแนวรั้วโรงพยาบาลสนามที่ทำการปิดกั้นกีดขวางโรงพยาบาลสนามเพราะเป็นการปิดกั้นมีโอกาสรอดของผู้ป่วยอาการหนักนะครับการรณรงค์ต่อต้านกลุ่มร้านค้าดังกล่าวไม่เป็น จะเป็นไปอย่างตลอดกาลไม่มีวันให้อภัยเพราะชีวิต ที่สูญเสียโอกาสไปนั้นไม่อาจเรียกคืนกลับมาได้ นะนั่นก็เป็นการเคลื่อนไหวของ นายแพทย์เหรียญทอง ซึ่งก็ เขาเรียกว่าหลังจากที่ศิระเจนจาคะนะฮะนำพวกนะซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่บริเวณนั้นไปขัดขวางไปโวยวายโทรศัพท์นะไปด่าหมอเหรียญทองว่ามีสิทธิ์อะไร นะครับไปตั้งโรงพยาบาลสนามโดยไม่มีการรับขออนุญาต นะ ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะในประเด็นนี้เนี่ย นะครับหมอเหรียญทองเนี่ยทำถูกหรือยังก็ทำถูกแล้ว นะครับที่มีการดำเนินการนะก็ไปไล่ที่ต้นเหตุต้นเหตุมาจากชาวบ้านบริเวณนั้นซึ่งไล่ไปไล่มาไม่ได้เป็นชาวบ้านอยู่ที่นั่นเป็นพื้นที่บุกรุก ถ้าเป็นพื้นที่บุกรุกจริงอย่างที่หมอเหรียญทองว่าไว้งานนี้ก็ยาวนะครับกรุงเทพมหานครก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องไปดำเนินการไปไปมามากลุ่มที่ต่อต้านเป็นกลุ่มร้านค้าที่อยู่บริเวณนั้นเพราะเกรงว่าจะเสียผลประโยชน์นะครับเพราะว่า บริเวณนั้นจะถูกตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินในชุมชนต่างๆก็จะเอาผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยคือห้อง ICU นะครับมาไว้บริเวณ ด้านนอก หลักคิดนี้มาจากไหน นะครับโรงพยาบาลสนาม หลักคิดนี้มันมาจากหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตนะครับหลักที่เรียกว่าป้องปรามนะครับชื่อว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยยุทธวิธีเรียกว่าป้องปรามป้องปรามเนี่ย นะพอมียุทธการยุทธวิธีป้องปรามขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีตัวแปรตามขึ้นมานั่นหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสนามนะครับมาจากโรงพยาบาลสนามในยามสงคราม นะครับก็จะมีโรงพยาบาลสนามทำการช่วยเหลือประชาชนตามจุดต่างๆโรงพยาบาลสนามที่ผ่านมาก็ไปตั้งในค่ายทหารสถานที่ต่างๆที่จังหวัดจัดขึ้น ต่อมาเกิดการแพร่ระบาดในชุมชน นะครับโรงพยาบาลสนามจึงมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีการไปตั้งในชุมชน เพราะโรงพยาบาลหลักไม่เพียงพอนะครับที่จะมีห้องมารองรับผู้ป่วยก็จำเป็นจะต้องตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมา ในพื้นที่หลายๆจังหวัดเช่นเชียงใหม่ นะครับก็มีการตั้งโรงพยาบาลสนามที่บริเวณ ห้องประชุม นะครับใหญ่กลางนะของจังหวัดนะครับแล้วก็ต่อมาก็มีการ ตั้งโรงพยาบาลสนามในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งโรงพยาบาลสนามในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ต่อมาทั้งสองแห่งทั้งแม่โจ้ทั้งมช.เนี่ยก็เรียบร้อยคนป่วยน้อยลงก็ ยุบโรงพยาบาลสนามก็ไปตั้งที่เดียวฮะ ศูนย์ตรงบริเวณข้างศูนย์ราชการที่ห้องประชุมของศูนย์ราชการนะครับก็ไปตั้งที่นั่นนะครับเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยนะครับสำหรับผู้ป่วยโดยส่วนใหญ่ที่ไปอยู่โรงพยาบาลสนามก็จะเป็นผู้ป่วยที่ป่วยเบื้องต้น นะครับก็คือว่าเจอเชื้อแต่ไม่แสดงอาการถ้าใครอาการหนักนะตอนนี้เขาก็ถึงขั้นต้องตั้ง ICU ไว้ข้างนอกเพราะการแพร่ระบาดมากขึ้นคนตายมีมากขึ้นนะฮะตายล่าสุดก็21คน นะครับแล้วก็มีสายพันธุ์จากอินเดียเริ่มเข้ามาแต่โชคดีฮะเรามีศูนย์กักโรคไว้หลังจากที่คนเดินทางมานะมีผู้หญิงกับครอบครัวลูกอีก3คนเดินทางมาจากบังกลาเทศ ไปพักที่ดูไบแล้วก็เดินทางเข้ามายังประเทศไทยกักโรคเป็นเวลา14วันในระหว่างกักโรคก็ไปเจอโควิด -19 สายพันธุ์อินเดีย ลูกก็พลอยลำบากไปด้วยก็ต้องกักโรคไปด้วยตอนนี้ นะครับตอนนี้ก็ตื่นตระหนกฮะไทยก็นอกจากจะห้ามอินเดีย ยกเลิกวีซ่าจากอินเดียเข้ามาก็ยกเลิกวีซ่าบังกลาเทศและก็ประเทศรอบๆอินเดียนะครับยังไม่ให้เข้ามาประเทศไทยเพราะมีโอกาสติดเชื้อโควิด -19 สูงที่สำคัญไปมากกว่านั้นตอนนี้ก็เข้มงวดในการจับกุม นะครับ จับกุมอะไรจับกุม คนที่หลบหนีมาจากพม่านะก็อย่างที่ผมเรียนไว้อะนะจำเป็นต้องทำตอนนี้ก็จับกุมได้เยอะเลยนะครับที่สมุทรสาครผู้ว่าก็บอกมีไส้ศึกนะครับที่นำพาเข้ามามีตำรวจด้วยมี ชาวบ้านด้วยนะมีประชาชนทั่วไปที่นำพาต่างด้าว เข้ามาทำงานในสมุทรสาคร นะครับแล้วก็เข้ามาในประเทศไทยซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีการตั้งกรรมการสอบสวนตำรวจไปแล้วส่วนหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีบัญชีรายชื่อแล้วก็มีชื่อส่วยนะครับอันนี้ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตั้งกรรมการสอบสวน อีกส่วนหนึ่งจับกุมได้เชียงรายอีกส่วนหนึ่งเกิดการปะทะที่ แม่ฮ่องสอนก็เกิดการทะลักเข้ามายังฝั่งไทยตามแนวชายแดนมาที่อำเภอแม่เสลียง พม่ากวาดล้างกะเหรี่ยงเพราะกะเหรี่ยงไปตั้งกองกำลังนะกวาดล้างพม่าก่อนนะก็เลยเกิดการต่อสู้เกิดขึ้น สำหรับสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยนั้นถึงแม้จะดีขึ้นนะในกรุงเทพมหานครยังคงเป็นปัญหาใหญ่อยู่จังหวัดในปริมณฑลยังคงมีการติดเชื้อโควิด -19 กันอยู่ซึ่ง การแก้ปัญหานั้นก็มุ่งเน้น ในการแก้ปัญหาในกรุงเทพมหานครในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วรัฐบาลมุ่งเป้าในการฉีดวัคซีนเป็นสำคัญ และหวังว่าจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่สำหรับการฉีดวัคซีนโดสแรกให้เร็วที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ฝ่ายค้านก็พยายามโจมตีทุกวิถีทางที่รัฐบาลทำงานอยู่นะฮะนำเรื่องโควิด -19 การเป็นการตายของประชาชน มาเป็นประเด็นทางการเมืองเรื่องของหมอเหรียญทองเรื่องของหมอศิระคงไม่จบแต่เกมนี้คงต้องปล่อยให้ไปสักพักหนึ่งสุดท้ายคนกลางที่จะต้องเข้ามาทำการเจรจาก็คงจะหนีไม่พ้นพลเอกประยุทธ์ นะครับเพราะว่าหมอเหรียญทองก็เป็นที่ปรึกษาในการแก้ไขผลกระทบ นะของพลเอกประวิตรในขณะที่ศิระก็เป็นคนของพลังประชารัฐงานนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรนะแต่อย่างไรก็ตามการที่หมอเหรียญทองเดินเกมขนาดนี้ ถามว่าถูกหรือยังถูกแน่นอนนะคนที่ออกมาต่อต้านตอนนี้กลับกลายเป็นผู้บุกรุกไม่ว่าจะเป็นบุกรุกในพื้นที่ของเอกชนไม่ว่าจะเป็นการบุกรุกนะครับในพื้นที่ของรัฐนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายก็มุ่งที่จะดำเนินคดีและก็ดำเนินการสาวผู้บงการนะที่อยู่เบื้องหลังและที่สำคัญคนที่รับส่วยและผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
วันนี้ตัวเลขอยู่ที่ 2,839 รายครับ
วันนี้ยังคงต้องชวนคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะคะร่วมกันส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพราะว่าตัวเลขของผู้ป่วยเนี่ยนะคะที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องกันมาในแต่ละวัน 2,000 ขึ้น 2,000 ขึ้น เป็นภาพของพยาบาลนะคะเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยถึงกับทรุดลงไปกองลงที่พื้น
ร้ายแรงกว่าที่เคย รุนแรงกว่าครั้งใด ไม่ว่าแห่งไหน ที่เต็มไปด้วยน้ำตา หากใจเธอแข็งแรง คนจริงไม่อ่อนล้าจะยากจนสักเท่าไรแต่ใจคนไทยไม่จน น้ำตาที่เคยหลั่งมาคงไม่อาจจะเทียบกับน้ำใจที่รินไหลหลั่งมาจากหัวใจ หยุดความชอกช้ำไว้ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม